การลงทุนในตราสารทุนหรือในหุ้นเนี่ยถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมาต้องบอกว่าคุ้มค่ากับที่เราคอย
ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเราของเอเชียเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยเราเติบโตค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็ในอัตราที่สูงกว่า อย่างเช่นฮ่องกง จีน ไต้หวันเกาหลี
ใน 5 ดาวนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูความเสี่ยงเนี่ยอาจจะมี 5 ดาวเสี่ยงสูง กับ 5 ดาวเสี่ยงต่ำขณะเดียวกันเราก็ยังบอกนักลงทุนนะครับว่าการดู star เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดสิ้นสุด
กลยุทธ์การดำเนินงานของบริษัททางเราได้มีการยืนยันอยู่แล้วนะคะเราจะบริหารองค์กรของเราแบบอยู่ยั่งยืนยงเราก็บอกอยู่แล้วซึ่งนโยบายของเราก็ Big Long Strong
จะเห็นว่าช.การช่างเองเนี่ย ลงทุนในสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเพื่อประชาชนทั้งทางด่วนก็ดีรถไฟก็ดีน้ำไฟฟ้าณสิ้นไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยเรามีคงเหลืออยู่ประมาณ 140,000 ล้านเราคิดว่าคงจะทำให้เราเกิดรายได้ได้ไปถึง 3-4 ปี จริงๆบริษัทลูกๆทั้งหลายที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยการดำเนินงานค่อนข้างดีโดยเฉพาะน้ำประปาไทยกับทางด่วนกรุงเทพ
สิ่งที่เราคงจะต้องกลับมาเป็นแบบว่าพื้นฐานเลยก็คือเรื่องของบริษัทนั้นเนี่ยจะกลับมามีกำไรที่เติบโตแล้วโตดีกว่าตลาดหุ้นได้หรือเปล่า